เนี่ยเดี๋ยวเนี่ยอัดคลิปเดี๋ยวอัดคลิปโชว์เลยมันใช้แค่นารูโตะกับซาสึกิผ่านจริงหรือว่าไอ้ด่านฟาร์มของคุณคิวล่าเนี่ย
เออ อืม
<laughs> ผ่านจริงนี่ฮาเลยนะนี่ stat stat เอาเอาแค่นี้เลยดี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 นารูโตะนารูโตะนารูโตะไปแบบนี้
ผมยังไม่ลืม อีเวนต์ อีเวนต์อะไรนะ Summer มั้ง ผมจำไม่ลืมแย่มาก
เวลเวลยี่สิบเดี๋ยววันนี้ครับจะมาฟาร์มเอาด่านธนูนี้ ก็คือคุยกับตัวละครนี้ใช่ไหม Dark Wing อากีน
อา แล้วเข้าคนเดียวนะ
แล้ว แล้วก็เลือกเอ่ออันนี้เหรอ I have to heart ไหนลองดิเผื่อใช่
น่าจะ
เย็ดอ่ะ อ่ะเปลี่ยนเพลงเป็นลิขสิทธิ์ด้วย
มอมีฮอกโซดาโอเค
อ่ะนี่ไง Defense Dark Wing เวอร์ชันหนึ่ง
มาแล้ว มี หนึ่ง สองสาม
น่ามาแล้ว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 ไหนดูดิมันยากนะเลยเหรอวะ ทำไมเขาเล่นดูได้ตังค์เยอะจังวะอ๋อเริ่มเกมมาได้ตังค์แสนหนึ่ง โอเค
อ่า
All Star มีโค้ดไหม หรือยังไม่มีโคดว่ะ
โอ
โคดนานยังอะ
โอเค
รหัส ไปเช็กก่อน อันนี้ก็ไม่ ไม่ค่อยได้ All Star ลงแต่อนิเมะเวิลด์
นารูโตะต้องกด skill เหรอ ทำไมไม่โหลดอะครับคุณพี่ นารูโตะนี่กดได้เลยไหมวะน่าจะอีโวได้เลย ต้องวนไหมเนี่ยนารูโตะอันดับแรกวางซาสึกิก่อนแค่นั้นแหละ มีตังแสนหนึ่งวางหนึ่งสอง สาม มันวางได้แค่สี่ตัวเหรอ วางวาง วางอ๋อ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 ค่อยค่อยเข้าใจแล้วมัน up skill แล้วก็จับฟิวชั่น โอเคฟิวชั่นหนึ่งตัว
อ๋อ ใช่ ๆ ๆ มันเน้นฟิวชันไงตัวเนี้ย
อ่าอ่า เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมคุณพี่เออตกใจ นึกว่าทำไมฟิวชั่นไม่ได้อ่ะกดกดกด แล้วก็ฟิวชั่นแล้วก็ up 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 เอ้ยทำไม up ตันเอ้าทำไม up ตันเลยวะใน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 คลิป <laughs> ใน ในในคลิปแม่ง up ไม่ตันด้วยไอ้เหี้ย
อืม เขาประหยัดเงินหรือเปล่า?
มามาละด่านแรก โอ้เล่นแค่นี้ชนะนี่โคตรเท่เลยนะเนี่ยมัน maximum สี่ตัว ชนะนี่บอกเลยว่าโคตรเท่อะ
มันลงหลายรอบไหมเนี่ย เนี่ยปัญหาบางทีลงหลายรอบ
เฮ้ยชิบหายแล้วห้ามกด skip wave นี่ว่า
เออตอนผมผม หาว
ไอชิบหายแล้ว
เอาแล
ชิบ้หายแล้วอาการช้างไอ้เหี้ยลืมปิด skip wave
ว บันเทิงเลยบันเทิงเลยทีนี้
เออเอาปิดปิดออกไปก่อน
บันเทิงเลยบันเทิงเลย
โอเคมีอันนั้นไหมโซโลไหม ตัดเกาะ
ไม่ไม่ เนี่ย YouTube YouTube มันใช้มันใช้มันใช้มันมันใช้เนี่ย เฮ้ยไม่ทันแน่เลย เร่ง speed แม่งเลย โอ้ติด stun เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขอใหม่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 อิฟก่อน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 พอดีมันมีข้อผิดพลาดทางเทคนิคมากดรีรีรีไอ้นี่เริ่มใหม่ได้ไหม return to lobby นี่รี restart match restart match ไอ้เหี้ยพอพอบอสมามันไอ้นี้เลยเว้ยมันมัน มัน stun เนี่ยนิ่งเลยนารูโตะเฮีย
สตันผมก็แค่ขายวางใหม่โอเคสตัน
เฮโลกเอ้ยตังไม่ตังไม่พออัพกี่ไม่ได้
ขายแล้ววางใหม่ ก็ว่าอยู่ไหมเขาอัพเกรดอย่างประหยัด <chuckles> อัปเกรดไม่ตัน
เฮ้ย ทำไมเมื่อกี้พอเคฟิวชั่นแล้วแบบเงินเงินเค
ติ๊กสี่แสนกว่าติ๊กอ่ะ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ แล้วก็ เม เดี๋ยวนะ กดนี้กด back unit upgrade เฮียปิดไปแล้วเมื่อกี้เครู้สึกแปลกๆเคไม่แน่ใจคือเออสมมุติว่าเราเราอัพนารูโตะไปแล้วใช่ไหม ซาสึกิมันต้องอัพเกรดใช่ไหมจากฟิวชั่นแม่งไปเลย ตายไหมวะ ไม่ตายนี่ฮาเลยนะเว้ย ระยะเล้งเท่าไหร่วะเฮ้ยเล้งถึงแค่ตรงนี้อ่ะ อ๋อวางกระจายกระจายเฮียไม่ใช่วางรวมโอเค เฮ้ยนี่เหลือหมื่นเดียวเดี๋ยวนะเริ่มใหม่แค่นั้นแหละ จึ๊บ ถ้าไม่ได้นี่บอกเลยว่าลบคลิปที่ทิ้งแค่นั้นแหละ อายเขาไปเฮีย ไอ้นารูโตะวางนี้ วางวางนี้วางนี้ วางนี้ วางนี้แล้วก็วาง วาง
อะไรอ่ะยูกิอะไรใครให้คอมอะไรนะ
ฟิวชั่น ทำไมทำไมตัวอ๋อ เฮ้ยนารูโตะหายไปตัวหนึ่ง งั้นก็วางวางนี้แล้วกัน วางนี้มัน มาเร็วจังวะไอ้ที่ยังฟิวชั่นไม่เสร็จเลย
เฮ้ยแต่ตัว ไม่ตัวยืดอย่างนั้นน่ะ
ทำไมฟิวชั่นแล้วมันไอ้นี้วะมันอัปเกรดใหม่เฉยอะ bug หรืออะไรวะเนี่ย
แล้วไม่กูยืดอย่างนั้น
โหลดพังโลบากับวินโดว์
อ๋อ โอเค จับฟิวชั่นก่อนแล้วค่อยอัปเกรดได้ เดี๋ยวนะขอ replay ใหม่โลกไอ้เหี้ยไปอัพนารูโตะก็ว่าอยู่แม่นารูโตะแม่งอัปเกรด max จัง โอเค อันนี้มาวางหนึ่งสอง
อุ้ยยังใส่โค้ดได้อยู่สวย
สาม สี่
เอาโค้ดไหน
โอ้
กดนี้
วินโดว์ ไม่ใส่ไม่ใส่
โค้ดเก่า
กด
อัปเดต
กดนี้กดนี้กดนี้
โจโจ้
ฟิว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 ชั่น
อัปเดตเมื่อเดือนเก้าเดือนที่แล้วปะ
ฟิวชั่น
ไหนว่าโค้ด
อัพอัพให้ตัน โอเค อัพ
โอ้ยมีสี่โค้ดนะใส่ให้สี่
ถ้ารอบนี้แม่นะอีกนี่บอกเลยลบคลิปนี้ทิ้งแล้วก็ไปอัพให้ตอนโตให้แม่งเวลตันเลยมา
หกพันเลย
เรียบร้อยสำเนาถูกต้องตาม YouTube กดเลย มา คูณหนึ่งด้วยไอ้แค่เอาชัวร์ จิ้มเผื่อได้ตังค์
เอเอแม่งโคตรเท่เลยเอส
เดี๋ยวนะเปิดเปิดหน้าเมนูไว้ก่อนจะได้อัปเกรดได้ทันท่วงที
รอยัลดรอ
เนี่ยรถรถก่ออะ โอเค เฮ้ยตีเขาแล้วลูกจ๋าตีมันตายนะ อุตส่าห์อัพมาเสียหายหลายแสนนะถ้าตีไม่ตายอ่ะ เหลือสามหมื่นละ สองหมื่นทันนะลูกนะต้องทันนะหมื่นหนึ่งน่าจะทันแหละ น่าทันแหละไม่เลี้ยงเสียข้าวสุกโอเค <laughs> นารูโตะไอ้เหี้ยไม่เสียชาติเกิดจริงๆลูกป๋า อัพเกรดอัพเกรด อัพแม่งให้แม็กก่อนอ่ะอุ้ยให้มาสองแสนอัพตันแล้วต่อไปก็ตีมอสแค่นั้นแหละโอ้หวานเจี๊ยบ <laughs> อีรู้สึกโง่มากเลยไปเผลออัพนารูโตะก่อนเลยเฮียอ๋อมันใช้แบบดี เอาชิบหายแล้ว เมาส์เคหายไปไหน เดี๋ยวนะไอ้นี้ไอ้นี้โดน
เฮ้ยมีตู้ฝั่งนี้โอ้ ตู้กิจกรรม
อันนี้ฟิวชั่นเปลี่ยนไปสองพันห้าดิ ใครโดน stun หรือเปล่า ไอ้เหี้ยโดน stun อ๋อต้องมานั่งขายแล้วก็สับสับไปเรื่อยๆ
โอ้ยนะ
แหลกแหลกไอ้เหี้ยแหลกแหลกมาก
คุณเคต้องมีนันตัวแบกออตา บัฟออตา
แต่เอ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เดี๋ยวนะ มันมีตัวลอยตรงนี้อ่าสวยมามาวางนี่ แล้วก็ฟิวชั่นซะแล้วก็ อ่าอัพ แล้วก็ไอ้นี่ขาย โอ้โหชีวิตการเล่นผ่านด่าน ทำไมใน YouTube มันดูเล่นตึงยังว่าแต่ของคีดูสภาพคีเล่นดิ อันนี้ขาย เอานี่มานี่มา ฟิวชั่น แล้วแต่ว่าชนะละ อ่าอู้ก็ไม่ได้ยากดีวะ <laughs> ไอ้ยคิด <laughs> เฮ้ยบอตันไอ้เหี้ยเอ้ยโอ้บอตันอย่างแย่เลยอุตส่าห์เสียตังค์ซื้อมา
อย่าอย่าอย่ารีบนะครับ
อย่าตันอย่าตันตัวละครผมมีตัวล้างบัฟแม่รอบหน้าไอ้เหี้ยกูจะเอาตัวล้างมาละเรียบร้อย <laughs> วิธีกระตุก <laughs> ไอ้อยากปั่นเลยเอาเอาเล่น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 ครั้งแรกอย่างมึนเลย